สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC น้องไอซ์สารวัตรค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดจะขออัปเดตนะคะ เกี่ยวกับ การเคลื่อนไหวการทำงานของน้องไอซ์สารวัตรในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ ซึ่งดูจากภาพแล้วนะคะ จะรู้ว่านี่นะคะ น้องไอซ์ได้ไปถอยมือถือมาใหม่นะคะ FC สวยไหมคะ สวยไหม iPhone 12 แน่นอนชัวร์นะคะ ก็จะมีการถ่ายรูปแล้วก็โชว์โทรศัพท์นิดหน่อยนะคะ เป็นไง FC สวยไหมสวยไหมนะคะ ถัดจากนั้นนะคะก็จะขออัปเดตการทำงานของน้องไอซ์สารวัตรนะคะ โดยเมื่อวานนี้นะคะ น้องไอซ์สารวัตรได้ไปทำข่าวที่สี่แยกบางนานะคะ ซึ่ง FC หลายๆท่านก็คงจะได้ชมภาพข่าวจากทาง อมรินทร์ไปแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ น้องไอซ์ก็ได้รายงานข่าวนะคะ สดจากแยกบางนานะคะ ซึ่งก็รู้ว่านะคะ เมื่อวานนี้มีกิจกรรมอะไรกันมั่งนะคะ FC ทุกท่านที่ติดตามข่าวอยู่ก็ขอส่งกำลังใจไปให้น้องไอซ์สารวัตรนะคะ ทำงานด้วยความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ระมัดระวังตัวในการทำงานนะคะ เนื่องจากว่ามีผู้คนมากมายนะคะ เข้ามาอยู่ในบริเวณสี่แยกบางนานะคะ ยังไงก็นะคะ ขอให้น้องไอซ์มีความสุขกับการทำงาน และมีความสุขในชีวิตในทุกๆเรื่องนะคะ FC ทุกท่านก็ขอส่งกำลังใจให้น้องจ้า